อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้อัลฮัมรายงานของเราพาท่านผู้ชมมาพบกับกิจกรรมหนึ่งของกลุ่มส่องทางธรรมนั่นก็คือการจัดค่ายฤดูร้อนนะครับ ชื่อค่ายในการจัดครั้งนี้นั่นก็คือค่ายเรียนรู้วิถีชีวิตแบบอิสลามครั้งที่ 7 ส่วนครั้งนี้นะครับกลุ่มส่องทางธรรมเลือกสถานที่ในการจัดค่ายนั่นก็คือมัสยิดอาลาวีประเวศ ต่อไป ผมขอเชิญท่านพี่น้องไปพบกับบรรยากาศในค่ายกันเชิญครับ
หลักของอิสลามเนี่ยในเรื่องของ การขโมยนะครับอยู่ด้วยกัน มีอะไรหมดแล้วนะบางคนบอกเยอะจังเลยว่ะ ให้มีอะไรที่เป็นให้บ้างให้สลามให้ครับ รวมกลุ่มนะตอนนี้คุณจะต้องดูแลกลุ่มนะครับ ไม่เอาโทรศัพท์
นี่คุณโฆษณาอะไรไปบ้างเนี่ย ก็เป็น ในทีมงานที่ทำเรื่องนี้ด้วยกัน
อัลลอฮุอักบัร
ครบนะครับ อัลลอฮุอักบัร วะลิวาลิดัยยะ วะฮัมฮุมา กะมาร็อบ صغيرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
ในการศาสนานะครับตรงนี้ทุกคนได้พิจารณาด้วยนะครับว่าสิ่งที่ในยุคของยาฮิลียะห์นะครับประมาณนั้นนะครับ และอีกองค์การหนึ่งนะครับและเช่นนั้นแหละเราได้วะฮีอัลกุรอานแก่เจ้าตามบัญชาของเราเจ้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอะไรคือคัมภีร์และอะไรคือการศรัทธาแต่ว่า เจอกับที่อยู่ที่ ทุกข์ทรมานมากที่สุด นะครับนั่นก็คือสวรรค์และ นะครับ อีกอายะหนึ่งนะครับที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้นะครับอินนะกะลาตัฮดี
All praises to Allah.